สวัสดีค่ะ ดิฉันรุจิการจากบริษัท HSM Machinery วันนี้ขอพาทุกท่านมารู้จักเครื่อง COSMOS CVM แปดร้อย Vertical Machining Center ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ผลิตในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ค่ะ เครื่องรุ่นนี้มาพร้อมกับ Table ขนาด X 700 mm Y สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร Z ห้าร้อย มิลลิเมตร Spindle แปดพัน รอบต่อนาที ยังสามารถเลือก control ได้ทั้ง Fanuc หรือ Mitsubishi เพื่อให้ตรงกับระบบที่คุณคุ้นเคย COSMOS CVM แปดร้อย ได้รับการออกแบบโดยวิศวกรจากไต้หวันและผลิตในอินเดีย ภายใต้การควบคุมคุณภาพของทีมงานญี่ปุ่น เน้นความแม่นยำ เสถียร และคุ้มค่า เหมาะสำหรับงานในกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และชิ้นส่วนอากาศยาน นอกจากขนาดและสเปคที่ตอบโจทย์แล้ว ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เช่น รองรับ ยู เอส บี และ Card Reader มีตู้เก็บ Tool Holder เป็นระเบียบ ตัวเครื่องดีไซน์ให้ดูแลรักษาง่ายและปลอดภัย COSMOS CVM Series มีให้เลือกหลายรุ่น ตั้งแต่ CVM เจ็ดร้อย จนถึง CVM หนึ่งหกแปดศูนย์ และที่สำคัญคือ เปิดตัวในราคาที่จับต้องได้ ให้คุณเริ่มต้นลงทุนด้วยเครื่องคุณภาพสูง โดยไม่ต้องจ่ายแพงและเกินความจำเป็นค่ะ หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท HSM Machinery เราพร้อมดูแลด้วยบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ค่ะ